ไปครับ แล้วก็เดินทางไปอยู่โซนนครปฐมนะครับ วันนี้นะครับนี่ มีเรื่องเซ็งมากเลยช่วงนี้ เพราะว่า ซื้อไมค์มาใช่ไหม แล้วขามันหักอะ่ะ แล้วแบบโบ๊ทต้องถือตลอดเวลาตอนเนี้ย ก็กลายเลยมันแบบ ไม่ค่อยมั่นใจเวลาพูดนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาอะไร adapt มาก่อน ปะนะครับ นี่ก็เราเดินทางใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเอาของมาให้พี่นิวก่อนนะครับ ไม่ได้โทรด้วย อยู่เปล่าไม่รู้ งานเข้าแล้วโบ๊ท เป็นไง ดื้อไหม เราดื้อนะครับ จะไม่โทรหาลูกค้าก่อน ลูกค้าอยู่เปล่าไม่รู้ นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ ลูกค้าร้านปิด นะครับ นี่ก็อยู่ระหว่างเดินทางนะครับ ไปบ้านลูกค้านะ เดี๋ยววันนี้โบ๊ทมีของไปเยี่ยมนะครับผมนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้ว เคสแรกเมื่อกี้นะครับ พี่นิวไม่อยู่ โทรไปไม่รับสายไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเข้าไปหาใหม่แล้วกันเนาะนะครับ วันนี้เดี๋ยว ก็ไปขนมจีนบ้านตะก้องนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าเก่ากับโบ๊ทนะครับ ผมออกรถกันไปสองคันแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วโบ๊ทก็มี plan จะไปหานะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ก็อยากดูแลให้ทั่วถึงนะครับ แต่ด้วย กำลังทรัพย์นะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบนะครับ ผมก็ ยังไม่สามารถเข้าไปหาพี่ๆทุกคนได้นะครับ นึกถึงทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าเป็น ตอนนี้เหรอ นึกถึงหลายคนมากเลย พูดชื่อนี่พูดไม่หมดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ออกรถกับโบ๊ทนะครับ โบ๊ทก็ ดูแลนะครับ เรื่องของบริการหลังการขายให้ทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาไฟแนนซ์นะครับ ตั้งแต่ส่งมอบนะครับ แล้วก็หลังการขายเอารถเข้าศูนย์บริการนะครับ ก็ โบ๊ทอยากดูแลเต็มที่ด้วยตัวโบ๊ทเองนะครับ เพราะว่าวันหน้าก็เติบโตด้วย ของพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ยังไงแล้วก็ น่ารัก ยังไงแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ความรักเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็น ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ โบ๊ทตั้งใจให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางทีพี่บางคนได้น้ำมัน จากโบ๊ทไปนะครับ หรือว่าของแต่งนอกเหนือรายการของแถมนะครับ ตรงนี้ก็โบ๊ทมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกเคสนะ นะครับ ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ นะครับ เราก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวโบ๊ทเตรียมตัวลงกันครับ ก็มีของเดี๋ยวไงใส่แมสก่อนนะนะครับ ยังไงก็ต้องยังป้องกันกันอยู่นะครับ ช่วงนี้โควิดติดต่อกันเยอะนะครับ นะครับ หาลูกค้ากันนะ พี่โป้งกำลังทำของอยู่ โป้งสวัสดีครับ โป้งสวัสดีครับ เอาของมาให้ อันนี้ให้พี่โป้งนะครับ นะครับผมมาเยี่ยมมาเยี่ยมนะครับ ทำงานกันอยู่เลย ไม่กวนแล้วครับ แม่อยู่ปะ อ๋ออยู่นู่นเหรอ เดี๋ยวโบ๊ทเดินไปตรงนู้นนะ นะครับ ก็ทำงานอยู่ไม่รบกวนเท่าไหร่ แม่สวัสดีครับ พี่เบนไม่อยู่เหรอ อ๋อ โอเคครับ เอาของมาเยี่ยมแม่ครับ กระเป๋าผ้าอีซูสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ ขออนุญาตถ่ายแม่นิดนึงย้อนแสง นะครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก <laughs> มาเยี่ยมบ่อยเลยนะครับ
จ้า
คิดถึงครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณมากขอบใจมาก
ไม่รบกวนแล้ว พอดีเอามาให้พี่โป้งใบหนึ่งด้วย
อ๋อเหรอจ๊ะเอาน้ำเอาขนมจีนไปกินไหม
ครับผม ไม่เป็นไรคุณแม่เกรงใจ
เดี๋ยวแม่จะเปิดร้านแล้วนะเดี๋ยวมากิน
เปิดที่ไหน
เนี่ยบนเนี้ยลูกบนบนนี้
ขายอะไรขนมจีนเนี่ยเหรอครับ
ได้ขนมจีนแกงป่าบันแสงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเหรอ อ๋อ
ขายดิไปขายมาก่อนแล้วแหละน้องไม่รู้มีมีจะทำ จะขายแล้วเดี๋ยวจะให้มาอุดหนุน
<laughs> ได้ยินดีครับ เดี๋ยวมาหาใหม่
ได้ได้
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าขอบใจมากจ้ะขอบใจมาก
นะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันว่าเราไปที่ไหนนะครับผมก็ไม่รบกวนคุณแม่งานเยอะมากนะครับ ขนมจีนบ้านตากล้องนี่ ขายดีขายดีมากนะครับ ไป เดี๋ยวไปที่ต่อไปกันครับว่าเราไปที่ไหนกันไปเลย